ທັກທາຍສະบายดี สบายดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีทุกๆ ท่าน สองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนกะพามาที่สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังเนาะ ซึ่งมื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะพี่น้อง พามาอัปเดตการท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศที่สนามหลวงเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ซึ่งว่าบ่าวคำจุนกะบ่ได้มาโดนเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำจุนจะพาชมบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของพระแก้วมรกตเนาะ วัดพระแก้วมรกต หรือว่าบริเวณพระบรมมหาราชวังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซึ่งมื้อนี้เฮากะมาในเวลาตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนมาถ่ายวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้แต่ว่าคลิปของเฮา <laughs> จักสิได้ลงมื้อใดเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนน่ะตัดคลิปช้าๆ เนาะ เนื่องจากแบบโทรศัพท์ เครื่องในการตัดคลิปของเฮามันบ่แฮงนะพี่น้อง <laughs> แบบว่าตัดคลิปหนึ่งเพื่อสิแล้วนะ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเนาะ โอ้ นี่ อันนี้งดงามมากนะพี่น้อง เป็นต้นกล้วยไม้เนาะ เพิ่นเอามาตั้งแต่นู่น ช่วงเพิ่นจัดงานช่วงนะ นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่โดยรวมของบริเวณด้านหน้าของพระบรมมหาราชวังนะพี่น้องเนาะ กะบ่มีหยังหลายคือว่าหั้นแหละพี่น้อง บ่าวคำจุนกะมาอัปเดตการท่องเที่ยวเมืองไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะรู้สึกว่านักท่องเที่ยวเพิ่นกะมากันหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เนื่องจากเป็นมื้อวันหยุด วันหยุดทำงานทั้งคนไทยเลยเนาะพี่น้อง ทั้งต่างชาติเนาะ เพิ่นกะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยว แน่ เลยอุโมงค์แล้วพี่น้อง สงสัยมื้อนี้บ่าวคำจุนสิบ่ได้พาลงอุโมงค์แล้วบ่จัก เนาะ เดินกลางถนนเลย <laughs> วันเสาร์อาทิตย์เพิ่นจะปิดถนนให้นักท่องเที่ยวเดินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปิดบ่ให้รถวิ่งเลย ตัดปัญหาความปลอดภัยเพื่อนักท่องเที่ยว ก่อนจะเข้าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องให้ใส่กางเกงขายาวเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ใส่มากะบ่ได้เข้าเนาะพี่น้อง แท้จริงเฮากะเข้าไปตรงบริเวณข้างในน่ะได้เนาะ ต้องใส่กางเกงขายาว แต่ว่าเข้าไปชมข้างในนี่ได้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าไปตรงโซนที่พระแก้วมรกต กะบ่ได้เสียเงินเนาะพี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นทางเข้า เพิ่นเข้าไปข้างในหลายอีหลีเด้อพี่น้อง เต็มเลยเนาะ กางเกงช้างขายดีมาก <laughs> นี่เนาะ ร้านนี้ขายดี เพิ่นก็มีทั้งแบบขายยกเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีแบบว่า หยังนะ ให้เช่านะพี่น้อง เช่าตัวละ 50 บาท แต่มัดจำ 100 บาท แต่ซื้อก็ซื้อสด ซื้อเลยดีกว่าเนาะ ตัวละ 100 เอาไว้ใส่ครั้งหน้าเลย <laughs> นี่เป็นร้านมะม่วง มะม่วงปั่นแบบ โอ้ มีครบทุกเมนูมะม่วงเลยร้านนี้ สุดยอด มีขายของที่ระลึก นี่นะพี่น้อง ขายให้นักท่องเที่ยว
ไปก่อนเลย เอาไป แต่รู้สึกฉี่ก่อน
ตรงนู้นก็จะเป็นร้านขาย เป็นพระพุทธรูปเนาะพี่น้อง จะมีพระแก้วมรกตนำเนาะ นี่เห็นบ่ เป็นทัวร์นักท่องเที่ยว อันนี้ทางออกเนาะ ทางออกจากวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวัง ท่องเที่ยวชาวจีน นี่ทางออก ทางออกห้ามเข้า โอ้ คนเข้าไปข้างในเยอะมากนะพี่น้อง เดินตรงไปนี่ก็จะเป็นท่าเรือท่าช้างเนาะ อันนี้เพิ่นออกมาจากชมพระแก้วมรกตนะพี่น้อง ทางออกเนาะ
Jetzt vor 2, 3 Monaten mal
ไกด์นำเที่ยวไหมครับ พระแก้วพระราชวัง เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าว KhamChoun พามาลง อุโมงค์มหาราชเนาะ โอ้บ่มีคนเลย นิดนึง โอ้ยเย็นสุ่มช่ำ ลงมาข้างล่างเย็นมาก มีดนตรีไทยให้ฟังด้วยนะ แตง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  เนาะพี่น้องขึ้นมาตรงท่าเรือท่าช้างแล้วเนาะ มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้า เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าว KhamChoun พาไปลงอุโมงค์ ฝั่งโน้นอีกเนาะอุโมงค์หน้าพระลานนะพี่น้อง เมื่อกี้นี่ลืมลง <laughs> พี่น้องโอ้โหแบบนักท่องเที่ยวเพิ่นมากันแบบเป็นทัวร์เลยนะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวเมืองไทยนี่ ครึกครื้นตลอดเวลาเลยนะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นวันธรรมดาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ เราจะเห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นมากันหลายดี นี่คือช่วงเที่ยง อยู่ที่สนามหลวงเนาะบรรยากาศล่าสุด วันเสาร์นะพี่น้อง ลบเพิ่น กางเกงช้างขายดีมาก <laughs> นี่คือทางออกเพิ่นออกมาจากชมพระบรมมหาราชวังนะ พู้นเนาะข้างในนู่นเยอะอีหลี โอ้โหแบบบางคนเพิ่นก็เข้าไปแล้วเพิ่นก็วนออกมาคืนนะแบบว่า ไม่ได้เข้าครับ ไปเดี๋ยวพาลงชม อุโมงค์ หน้าพระลานเนาะหรือว่าอุโมงค์หน้าวัดพระแก้ว ฝั่งนี้จะเป็นอุโมงค์ทางออก3นะพี่น้อง ทางออกทางขึ้น3 ยังสวยเหมือนเดิม ยังใหม่เหมือนเดิม มาหานั่งตากแอร์พักผ่อนได้เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่อุโมงค์ก็ยังครึกครื้นเหมือนเดิมนี่เนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันลงมานั่งพักผ่อน เพราะว่ามีเก้าอี้ให้นั่งสบาย นั่งตากแอร์ อยู่หน้าพระลานเนาะ มากันแบบเป็นทัวร์เยอะ นู่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะพี่น้อง เพิ่นมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังเนาะ บริเวณสนามหลวง เฮาช่วงบ่ายๆ บ่ายโมงหนึ่ง บ่าย 2 โมงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มมากันเยอะแล้วเนาะ หลายแบบว่าการท่องเที่ยวของเมืองไทยแบบครึกครื้นตลอดทุกวันนะพี่น้อง โอ้ เอาเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนกะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมบรรยากาศที่สนามหลวงเนาะ <laughs> อัปเดตการท่องเที่ยวของเมืองไทยเนาะพี่น้อง เป็นสถานที่บ่าวคำจุนถ่ายประจำเนาะพี่น้อง อยู่ที่สนามหลวงเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้นะพี่น้อง ก็เลยแบบนั่งรถเมล์มา 10 บาทเนาะ 8 บาท มาสนามหลวง ก็เลยจะมาถ่ายบ่อยแน่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวคำจุนแหน่เด้อพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็สบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ